สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องทัยสุรินทร์ก็ พาพี่น้องมาทงไฮ่ทงนาเนาะครับเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับมาเบิ่งเล่น้อยผมกำลังกินหญ้าครับ เขากำลังเรียนรู้ในการกินหญ้าครับ เล่น้อยผมอายุเดือนกว่าครับ อันนี้พี่ชายเขาก็รามันครับประมาณสาม สามเดือนกว่าครับจะเข้าสี่เดือนแล้วครับ พี่น้องก็อย่าลืมเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ช่องทัยสุรินทร์นำเนาะครับเนาะ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ไอ้งัว งัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็บ่เขาก็เรียนรู้ในการกินหญ้า แล้วก็ส่วนมากก็สิติดหมู่ติดพวกครับนั่น ก็ย่างจะไปหาหมู่หาพวกครับ งัวน้อยคือกันรุ่นรุ่นรุ่นเดียวกันประมาณนั้นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวย่างหน่อยเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็แล่น อีกหน่อยก็พากันแล่นเล่นนะพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาก็มาอยู่ห่างจากแม่เขาไกลเติบนี่นี่พี่น้อง ผมก็ผมก็ย้านหมาเนาะผมว่ามันบ่ทันได้ใหญ่ปานใด งัวกำลังสิใหญ่ผมก็ย้านเนาะผมก็ ตื่นๆเนาะครับเนาะ พู้นไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาหมู่หาพวกแล้ว ส่วนพี่ชายละไอ้รามันก็กำลังเมามันกับ หญ้าอยู่ครับนี่ก็ตามคือกันครับ <laughs> เห็นน้องไปก็ไปครับ เห็นเห็นน้องไปก็ตามน้องไปแล้วครับ โอ้ไปแล้วพี่น้อง อีกหน่อยก็พากันแล่นเล่นหัวปักหัวขวม <laughs> เออ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปสั้นๆมาฝากพี่น้องครับ มาเบิ่งชีวิตของงัวน้อยสองตัวเนี่ยครับ ว่าการพัฒนาการเขาเป็นจั่งใดแหน่ครับ ขาวนวลน้อยไอ้เล่น้อยผมกำลังแข็งแรงครับ อายุก็เดือนกว่าครับกำลังเรียนรู้กินหญ้าหยังแหน่หยังแหน่ครับ ส่วนมากก็เล่นกับหมู่กับพวกครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะไว้โอกาสหน้าผมก็สิพามาเบิ่งเล่น้อยใหม่ครับ สวัสดีครับ